งคือการยางแห่งประเทศไทย รับผิดชอบดูแลการบริหารจัดการเกี่ยวกับยางพาราของประเทศอย่างครบวงจร มีเอกภาพ เป็นอิสระ คล่องตัว และใช้ยางพาราและผลิตผลจากยางพาราให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ ห้า ร่วมมือปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ทั้งสภาวะปกติ และเร่งชี้แจงทำความเข้าใจหากมีการเคลื่อนไหวในชุมชนในพื้นที่ ในส่วนมาตรการการแก้ไขยางพาราของรัฐบาลจะดำเนินการใช้ สิบหก มาตรการ พร้อมทั้งให้กรมวิชาการเกษตรได้ติดตามสถานการณ์ราคายางพาราอย่างใกล้ชิด ยังได้มีการปรับปรุงพัฒนาเรื่องตลาดยางพารา โดยกำลังดำเนินการเรื่องตลาดแลกเปลี่ยนยางพาราธรรมชาติในประเทศ เพื่อให้ตลาดยางพาราที่มีอยู่ทั้งในส่วนของกรมวิชาการเกษตร สกย และอบต.มีมาตรฐานและเครือข่ายเดียวกัน เพื่อให้เกษตรกรรายย่อยสามารถเข้าถึงตลาดได้ รวมทั้งการขับเคลื่อนเรื่องตลาดต่างประเทศด้วย สำหรับตอนนี้ราคายางรมควันจาก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ได้ขยับขึ้นมาถึง ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ซึ่งใช้เงินไปแล้วในการพยุงราคาขึ้นมาเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ถ้าราคายางถึง หกสิบ บาท เป้าหมายต่อไปต้องให้ได้ราคาถึง หกสิบห้า บาท ซึ่งเป็นความพยายามในการดำเนินการอยู่ส่วนจังหวัดอุดรธานีมีเกษตรชาวสวนยางจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบห้า ราย มีพื้นที่ปลูกยางจำนวน สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสอง ไร่ โดยได้ดำเนินการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย เป็นเงิน ยี่สิบสามล้านแปดแสนเก้าพัน บาท